Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ สุดยอดครับท่านผู้ชม ทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม ปีนะครับโอ้โหผลงานกระหึ่มเอเชียจริงๆนะฮะเอาชนะทีมชาติอิรักไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับโอ้โหสุดๆเลยทีเดียวนะครับเอเชียถึงกับสะเทือนนะฮะ ซึ่งหนึ่งในเกมนัดนี้นะครับ ก็คือการโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับของนักเตะที่ เป็นลูกครึ่ง ไทยกับฝรั่งเศสนะครับ import เนี่ยมาจากโอลิมปิกลียงเลยนะครับนั่นก็คือเอราวัณ การ์นิเยร์นะครับ โอ้โหนัดนี้แม่เจ้าเอ้ยคาร์ดบอลโคตรดีนะฮะ เล่นบอลดีจริงๆนะฮะประสบการณ์เนี่ยเจ๋งสุดๆนะครับแล้วก็โอ้โห โคตรแจ่มเลยของแท้นะครับไม่ต้องปรับตัวอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่ง น่าจะขึ้นสู่ชุดใหญ่ได้ไม่ยากเลยนะครับสไตล์การเล่นยุโรปแท้ๆเลยนะครับท่านผู้ชมผู้ใดเห็นเมื่อคืนนี่ก็ขนคิงลุกหยาบหยาบเลยนะครับเล่นดีจริงๆนะครับโอ้โหสุดๆจริงๆนะครับแต่ว่าก็มีจังหวะที่ สงสารน้องมันเหมือนกันที่โดนผู้เล่นอิรักนะครับซัดชะน่วมเลยนะฮะ ก็มีจังหวะที่โดนเล่นแรงๆใส่นะครับแต่ว่าด้วยสภาพร่างกายที่สูงใหญ่นะครับแล้วก็โอ้โห คือสุดจริงๆนะฮะ ต้องเป็น ทีมชาติไทยชุดใหญ่แน่ๆแหละครับผมดูแล้วนะครับคัดบอลสุดๆจริงๆนะฮะ ส่งบอลโคตรดีนะฮะซึ่งก็ ไปกับบอลได้ดีมากสไตล์การเล่นเนี่ยยุโรปแท้ๆเลยนะครับอนาคตชุดใหญ่แล้วล่ะครับท่านผู้ชมเด่นของจริงนะฮะ โคตรดีเลยครับขอชื่นชมแมวมองนะฮะของมาซาดะอิชิอิเลยนะครับ ที่ไปดึงน้องมาติดทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามปีนะครับเด็ดจริงคาร์ดบอลสไตล์การเล่นฝรั่งเลยนะฮะโอ้โหคือกลัวอย่างเดียวก็คือกลัวน้องเจ็บนะครับเพราะว่า เห็นนักเตะอิรักเนี่ยเข้าสกัดหนักๆนะครับ แน่นจริงๆนะและที่สำคัญเล่นได้หลากหลายตำแหน่งด้วยนะครับเล่นได้ถึงหกตำแหน่งนะครับเกมรุกเกมรับเล่นได้หมดเลยนะครับที่สำคัญเนี่ยจังหวะการเลี้ยงกินตัวเนี่ยครับโอ้โหเลี้ยงแบบ สบายเลยนะครับเลี้ยงแบบกินตัวเป็นว่าเล่นเลยครับเนียนกริบนะฮะ สุดๆจริงๆ สไตล์การเล่นหรือว่าสไตล์การเลี้ยงเนี่ยคล้ายคลึงกับโรแบร์ต ปิแรสด้วยนะครับสำหรับเอราวัณ กาลิแย่นะครับโอ้โหก็เป็น ฝรั่งเศสนะครับบอกได้คำเดียวเลยนะครับโอ้โห ผมเนี่ยแบบ โคตรชอบเลยนะฮะตอนนี้เนี่ยคือกลัวอย่างเดียวคือน้องเจ็บนะครับโคตรอันตรายนะฮะ ตอนนี้แน่นอนนะครับอาจจะขึ้นไปสู่ทีมชุดใหญ่นะครับเล่นดีจริงๆนะฮะ ก็ยังพัฒนาอีกเยอะฝีเท้าเนี่ยระดับ ยุโรปได้เลยนะครับ ตอนนี้นะฮะขอประคบประหงมดีๆนะครับอย่าให้เจ็บนะครับเอราวัณแกนแย่ของจริงนะครับของแท้ สมราคา import จากโอลิมปิกลียงเลยนะครับท่านผู้ชม คาร์ดสุดๆจริงๆนะฮะ ก็ถ้าหากดันขึ้นสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยเราก็จะมีนักเตะที่ เป็นสัญชาติลูกครึ่งเนี่ย ที่อาจจะได้เป็นตัวจริงก็คือนิโคลัสมิโคสันแล้วก็เอราวัณแกนแย่นะครับสุดจุดจริงๆยกมือให้เลยนะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนนะครับหลังเห็นวิธีการเล่นทีมชาติไทยพลิกคว่ำทีมชาติอิรัก สร้างผลงานกระหึ่มเอเชียนะครับหลังคว่ำเอาชนะทีมชาติอิรัก คว้าสามแต้มแรกประเดิมศึก ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศกาตาร์นะครับวันนี้เรามาดูความคิดเห็นกันหน่อยนะครับความรู้สึกแฟนบอลอาเซียน ถึงกับขนลุกกันเลยทีเดียวนะฮะ คอมเมนต์ที่หนึ่งนะฮะ ไทยแลนด์ทำในสิ่งที่น่าทึ่งอีกแล้ว คอมเมนต์ต่อไป ยอดเยี่ยมมากไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมาเยี่ยมมากขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยสำหรับชัยชนะที่สมควรได้รับจากแฟนเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไปประเทศไทยเยี่ยมมาก คอมเมนต์ต่อมายินดีกับประเทศไทยมากนะที่เก็บชัยชนะได้อย่างน่าเหลือเชื่อ คอมเมนต์ต่อมาเอราวัณแกนแย่เบอร์สิบเอ็ดเก่งมากๆ very good very good คอมเมนต์ต่อไป อาเซียนสู้ๆจากมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อมาประเทศไทยแสดงให้เห็นบางประเทศให้เห็นถึงวิธีการเล่นที่ผู้ใช้ผู้เล่นต่างชาติที่มีความสามารถในท้องถิ่นอย่างถูกวิธี คอมเมนต์ต่อไปขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมา ไทยทำได้มากกว่าสองประตูอย่างไรก็ตามยังไงก็ตามไทยทำได้ดีมาก คอมเมนต์ต่อไปเบอร์สิบเอ็ดนะเป็นใครกันนะเล่นโคตรดีเลย คอมเมนต์ต่อไป Thailand return รวดเร็วทันใจ คอมเมนต์ต่อมาไทยคือท็อปอาเซียนอย่างแท้จริงจากแฟนอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อไป ทีมชาติไทยลุกเป็นไฟ คอมเมนต์ต่อไปเกมที่ยอดเยี่ยมมากไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมา นี่ไม่ใช่ทีมไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีแต่นี่เป็นทีมเวิร์กที่ดีมากๆคอมเมนต์ต่อไป ไทยแลนด์มหัศจรรย์มาก นี่คือคอมเมนต์จากแฟนบอลชาวอาเซียนนะครับมีทั้ง สิงคโปร์มาเลเซียเวียดนามนะครับอินโดนีเซียนะครับ ส่วนมากแล้วก็ออกมาชื่นชมนะครับนักเตะเบอร์สิบเอ็ด นะฮะบอกว่าเล่นดีจริงๆนะครับโอ้โห ขนลุกกันเลยทีเดียวนะฮะ เรามาดูบทสัมภาษณ์ของอิสระศรีทโลหน่อยนะครับหลังจบเกม ที่ทีมชาติไทยเอาชนะอิรักนะครับกุนซือ ทัพช้างศึกชุดยูยี่สิบสามปีว่าอย่างไรนะครับอิสระศรีทโลให้เครดิตทุกคนนะครับ โดยอบอกว่าอย่างแรกเลยต้องขอขอบคุณน้องๆรวมไปถึงทีมงานและทางสมาคมกีฬาฟุตบอลที่ทำให้เรามีขุมกำลังมาร่วมแข่งขันในรายการนี้เกมนี้น้องๆทำได้ดีมากมีวินัยในการเล่นและสามารถเอาบอลมาครอบครองได้ดีทุกคน ทุกเกมเราอยากจะมีแต้ม การได้สามแต้มในเกมนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเราวางแผนเรื่องของการเล่นมาเป็นอย่างดีเรารู้ว่าผู้เล่นอิรักมีความสามารถเฉพาะตัวสูงมาก ก็ต้องอาศัยความละเอียดในการเล่นของนักเตะซึ่งทุกคนก็ทำได้ดีในการ สอด แล้วก็การวิ่งลายนะครับ แล้วก็ช่วยซ้อนเกมรับคนละกล่าวนะฮะ ฟุตบอลมีทั้งจุดอ่อนและจุดแข็งซึ่งเราสามารถปิดจุดแข็งของอิรักได้และก็ยิงประตูได้จากลูก set play อีกด้วย ก็ต้องให้เครดิตนักเตะที่ลงเล่นเป็นตัวจริงที่เปลี่ยนเกมลงไปและเปลี่ยนตัวลงไปเราเลือกที่เล่นเกมรับก็เลยเปลี่ยนผู้เล่นที่เล่นเกมรับและพอทำประตูได้ก็ดีใจซึ่ง เจ้าต้นธีรศักดิ์เผยพิมายก็ทำงานได้ดีสามารถรักษาสกอร์ของทีมและทำประตูของตัวเองได้ ในส่วนของเอรันแกนแย่เราก็ได้ติดตามฟอร์มของเขาก่อนหน้านี้มาตลอดต้องขอขอบคุณทางท่านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลและทีมงานผู้บริหารที่ทำให้เราได้ตัวน้องมาก็ต้องชื่นชมด้วยว่าน้องนั้นแสดงความสามารถได้ดีในการเล่นเกมแรกในนามทีมชาติไทย เกมหน้าเราต้องกลับไปเช็คสภาพร่างกายของนักเตะหลายคนรวมไปถึงต้องดูฟอร์มของซาอุดิอาระเบียในเกมที่ต้องลงเล่นว่าเราจะเล่นกันอย่างไรตัวผู้เล่นจะเป็นอย่างไร ต้องมีการวางแผนเบื้องต้นในการรับมืออยู่แล้วนะครับ ส่วนทางด้านวริศชูทอง Man of the Match ในเกมนี้กล่าวว่าก็ดีใจครับที่สามารถคว้าสามแต้มแรกให้กับทีมชาติไทยได้ซึ่งถือเป็นการชนะอิรักหยุดอยู่ยี่สิบสามปีเป็นครั้งแรกด้วยเพราะก่อนในนี้เจอกันมาห้าครั้งเราไม่เคยชนะเลยในการเล่นกับเอราวัณกันแยกทางฝั่งขวาในเกมนี้ก็มีการพูดคุยกับเอราวัณมาตลอดในช่วงการซ้อมนะครับน้องก็บอกว่าให้การเล่นไม่ต้องกลัวอะไรทางเกมรับผมก็คอย support น้องเองมีอะไรก็คุยกันมาตลอดนะครับ นัดต่อไปนะฮะทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามปีนะฮะ จะพบกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียนะครับที่ คอลิฟาอินเตอร์เนชั่นแนลสเตเดียมนะครับวันที่สิบเก้าเมษายนตามเวลาประเทศไทยเท่าเดิมนะครับสี่ทุ่มครึ่งนะฮะถ่ายทอดสดทาง True Sport สองนะครับ สุดๆจริงๆนะฮะเอราวัณแกนแย่นะครับต้องขอขอบคุณมาดามแป้งนะครับขอขอบคุณทุกฝ่ายเลยที่ดึงตัวน้องมาได้ตอนนี้นะครับ อาจจะมีโอกาสติดทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับอายุยังน้อยด้วยนะครับไปอยู่ในมืออิชิอินะครับส่วนอิชิอิก็ยังมีส่วนร่วมนะครับเป็น ผู้ช่วยของโค้ชละอิสระศรีทโลนะครับสุดยอดครับมีความสุขจริงๆแล้วกลับมาพบกันใหม่กับสรุปข่าวฟุตบอลไทยสวัสดีครับ